อ๋อมเคลื่อนไหวหลังสภาล่มบ่อย เรียกว่าเป็นสาวสวยที่มักจะออกมาโพสต์ข้อความฟาดแรงอยู่เสมอสำหรับอ๋อมสกาวใจ ที่เธอมักจะออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองอย่างชัดเจน ล่าสุดสาวอ๋อมก็ยังได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังสภาล่ม พร้อมเผยว่าในโลกที่เดินควบคู่ไปกับโลกของคุณ โลกของคุณมีเงินเดือนสวัสดิการ ค่าข้าวค่ารถค่าเสื้อผ้า ค่ารักษาพยาบาล ค่าเรียนลูก ค่าเดินทาง และมีมากมายจากเงินเดือนของคนที่เดินควบคู่ไปกับโลกของพวกคุณ หลายชีวิต มีชีวิตวันต่อวันไม่มีเงินเดือน เด็กๆน้องๆหลายคนตกงาน หลายคนมองไม่เห็นอนาคต ข้าวมื้อต่อไปต้องลุ้นว่าจะได้กินอะไร ไม่มีสวัสดิการอะไรมากมายเหมือนคุณเลย และใช่ พวกเขาเสียเงินจ้างคุณมาทำงานให้พวกเขา ทั้งที่พวกเขาแทบไม่มีจะกิน เพราะฉะนั้นจะทำอะไร คิดถึงพวกเขาด้วย คิดถึงปากท้องของพวกเขาด้วย ถ้าห่วงแต่ 1% ของประเทศ คุณควรออกไปซะ แล้วไปสมัครที่บริษัทของ 1% นั้น พร้อมลงแคปชั่นว่า ได้โปรดนึกถึงปากท้องประชาชนก่อนสิ่งอื่นใด ถ้าทำไม่ได้ วันหนึ่งข้างหน้า ฉันจะอาสาเข้าไปทำเอง #สภาล่ม พร้อมทั้งสาวอ๋อมยังออกมาโพสต์อีกว่า ค่าอาหารประชุมขอเป็นมื้อละไม่เกิน 80 บาทต่อคนต่อมื้อได้ไหมคะ กินกันได้ไหมคะ กินให้เหมือนชาวบ้านนะคะ ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว ข้าวหมูกระเทียมประมาณนี้ได้ไหมคะ ชาวบ้านตอนนี้แทบไม่มีจะกิน จะให้มาส่งเสียฟุ่มเฟือยให้พวกคุณไม่ไหวค่ะ จริงๆ แล้วควรจ่ายเองด้วยซ้ำเงินเดือนก็มีกันทุกคน ที่สำคัญกว่ามีข้าวให้กินจากเงินประชาชน คือไม่มาประชุม นี่แหละล่ม 16 ครั้ง ยังมีหน้าได้กินข้าวฟรี เอาข้าวให้หมากินดีกว่าไหม โกรธนะ พร้อมยังฟาดต่อว่าให้ข้าวหมาหมายังเฝ้าบ้าน เลี้ยงเสียข้าวสุก ลงแคปชั่นว่าอายหมาไหมคะ หลังจากที่สาวอ๋อมออกมาโพสต์ข้อความฟาดแบบจุกๆ ก็ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น เห็นด้วยกับสาวอ๋อมกันสนั่นไอจีเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ